สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분 ทุกคนสบายดีไหมคะ วันนี้กลับมาพบกับพี่นุ่นค่ะ และเราจะมาเรียนรู้วิธีการผัน 르 불규칙กันค่ะ หลายคนเริ่มเรียนไวยากรณ์แล้วก็เริ่มสับสนว่าถ้าเราเจอคำกริยาที่ลงท้ายด้วยลือจะต้องผันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ เริ่มจากหัวข้อในวันนี้นะคะ ลือพูลคิวชิก น้องๆต้องอย่าจำสับสนกับกฎการผัน อือพูลคิวชิกนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยลือค่ะ เริ่มจากคำศัพท์กันก่อนเลยอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ตัวอย่างประโยค 노래를 불러요. 노래를 불러요. ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ 노래 เพลงใช่ไหมคะ 불러요 ก็แปลว่าร้องค่ะ คำกริยาคำนี้นะคะ รากศัพท์ก็คือ 부르다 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 ถ้าอยากจะผันใส่ อาโย อโย ต้องทำยังไงนะคะ หลายคนที่เคยเรียนการผันแบบ อาโย อโย แล้ว ต้องมาดูค่ะ เพราะว่าการผัน verb ที่ลงท้ายด้วยลือแบบนี้ จะไม่ผันตามกฎนะคะ แต่ว่าผันออกมาจะเป็น 불러요 พี่นุ่นจะมาบอกว่าทำยังไงถึงออกมาเป็น 불러요 ค่ะ เรามาเริ่มจากคำศัพท์กันก่อนนะคะอ่าหลายๆคนคงจะได้รู้จักคำศัพท์เหล่านี้ คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยลือ เห็นไหมคะ พูรือตา แปลว่าร้องนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงค่ะ ชารือตา แปลว่าอะไรคะ ชารือตา มอรีรือชารือตา ตัดผมนะคะ ชารือตา แปลว่าตัดค่ะ ทารือตา ทารือตา ก็แปลว่าแตกต่างไม่เหมือนนะคะพารือตา แปลว่าทาค่ะ ทายานะคะ ทาครีม พารือตา โมรือตา แปลว่าอะไรคะ เคยได้ยินไหมคะ โมลาโย โมลาโย แปลว่าไม่รู้นะคะ มาจากรากศัพท์ โมรือตา นั่นเองค่ะ และตัวอย่างคำสุดท้ายค่ะ ปารือตา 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 ก็แปลว่าเร็วนะคะ เช่น 지하철이 빠르다 นะคะ 지하철이 빨라요 ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาคำพวกนี้มาผันกับไวยากรณ์ที่ลงท้าย อาโย หรือ อโย ค่ะ เราจะทำยังไง อันดับแรกค่ะ ตัดตะทิ้งให้หมดนะคะ อ่า ข้อหนึ่งค่ะ ตัดตาทิ้ง เหลืออะไร อ่ะ เราลองมานั่งเขียนค่ะ เหลือพูรือ ชารือ ทารือ พารือ โมรือ สุดท้ายค่ะ ป้ารือ อ่า เห็นไหมคะ เราเหลือคำศัพท์ก็คือ ลือ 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 ทั้งหมดเลย คราวนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ น้องๆเอาอือทิ้งไปด้วยค่ะ ตัดตะเสร็จแล้วตัดสระอือทิ้งไปด้วยนะคะ อ่า ตัดสระอือค่ะ ตัดออกให้หมด ต่อมาค่ะ น้องๆจะทำยังไงต่อ ตรงลือเราไม่มีสระแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้น้องๆดูคำข้างหน้าค่ะ ดูคำข้างหน้า ดูสระด้านหน้านะคะ ถ้าสระของเอ่อตัวหน้าเนี่ยนะคะ หรือพยางค์ด้านหน้าเป็นสระอาหรือสระโอ ให้น้องๆใส่สระอาลงไป แต่ถ้าสระของคำหน้าเป็นสระอื่นๆที่ไม่ใช่สระอาหรือสระโอ ให้น้องๆเอาสระอไปเติมให้เขานะคะ เราลองมาค่อยๆดูพร้อมกันค่ะ คำแรกค่ะ ภูเป็นสระอูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเข้าเงื่อนไขสระอื่นๆ ดังนั้นเราจึงใส่อลงไปค่ะ อ อือฮึต่อมาค่ะ ชา ข้างหน้าเป็นสระอา ดังนั้นเราต้องใส่อะไรให้เขาคะ อ่า ต้องใส่อาให้เขา เห็นไหมคะ เราต้องเลือกใส่สระโดยดูจากคำข้างหน้านะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้น้องๆได้เห็นว่าเราจะต้องเติมสระให้เขา ทีนี้พอเราเติมสระเรียบร้อยแล้ว มีอีกขั้นตอนหนึ่งที่น้องจะต้องใส่ให้เขานะคะ นั่นก็คือพี่นุ่นใช้สีดำนะคะ โอเค น้องๆต้องใส่ลือ อ่ะ ใช้สีน้ำเงินก็ได้นะคะ ใส่ลือลงไปอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า ใส่ลือลงไป เพราะฉะนั้นเราจะได้คำว่าพุลลอ แล้วก็เติมโยค่ะ พุลลอโย ชัลลาโย แบบนี้นะคะ อ่ะ คำที่เหลือนะคะ พี่นุ่นจะลองทิ้งเวลาให้น้องๆลองฝึกผันเองค่ะ ว่าจะต้องใส่สระอะไรลงไป แล้วก็อย่าลืมเพิ่มลีที่พยางค์หน้าให้เขาด้วยนะคะ ใครทำเสร็จแล้วนะคะ ค่อยมาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ โอเค อ่ะ สมมุติว่าทุกคนทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าข้างหน้าเป็นสระอา ดังนั้นตรงนี้ก็ใส่สระอาให้เขา แล้วก็ใส่รีไปข้างหน้าค่ะ ทาลาโย พาสระอาใช่ไหมคะ ใส่อาให้เขาค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่รีเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นพาลาโย โม ตรงนี้เป็นสระโอใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะต้องใส่สระอา แล้วก็ใส่รีเข้าไปอีกตัวหนึ่ง โมลาโย โมลาโย สุดท้ายนะคะ ปาสระอาค่ะ แล้วก็ใส่รีเข้าไปด้านหน้า ปัลลาโย ปัลลาโย ไม่ยากใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะ ถ้าเราต้องผันคำเหล่านี้กับไวยากรณ์ตัวอื่น เช่น พี่นุ่นไปหน้าถัดไปนะคะ ไวยากรณ์ที่เป็นรูปอดีตก็คือ อาร์ต ออส น้องๆเคยเรียนมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ในการผันไวยากรณ์นี้ พวกคำศัพท์ที่มีลือลงท้าย ก็จะต้องเอ่อผันแบบนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ น้องๆตัดตะทิ้งก่อน ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัดตะทิ้ง ข้อสองค่ะ น้องๆต้องตัดอือทิ้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นตอนนี้น้องๆก็จะเหลือชา แล้วก็รีรอค้างเอาไว้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นภู โอเค ภู รีรอค้างไว้นะคะ เพราะเราตัดตะแล้วก็ตัดอือทิ้งไปหมดแล้ว ต่อไปค่ะ ชา แล้วก็ลือรอเอาไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ ดูสระตัวหน้าค่ะ ดูสระตัวหน้านะคะ ถ้าสระตัวหน้าเป็นสระอาหรือสระโอ ให้น้องๆใส่พี่อาร์ตลงไปค่ะ อ่า น้องๆก็ใส่เลยค่ะ แต่ถ้าสระเป็นสระอื่นๆ น้องๆก็ต้องใส่พี่ออสลงไป ดูสิคะ ตรงนี้สระข้างหน้าเป็นอู ดังนั้นเราใส่พี่อาร์ต อ่า พี่ออสค่ะ พี่ออส พี่ออสแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมอะไร ใส่รีอึลเพิ่มไปที่ตัวหน้าด้วยค่ะ 불렀어요 แล้วก็เติมอโยจบได้เลยค่ะ 불렀어요 ข้างล่างค่ะ ชา เรียใส่สระอะไรให้เขาดีเราก็ไปดูข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเป็นสระอา ดังนั้นใส่พี่อาร์ตค่ะ ใส่อาร์ตลงไปนะคะ แล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามลืมที่พยางค์หน้าเราจะต้องใส่รีเพิ่มไปให้เขาด้วยค่ะ ชาลัด แล้วก็ใส่อโยลงไป ชาลัดซอยโอ อ่า verb ที่เหลือด้านล่างให้น้องๆลองหยุดวิดีโอแล้วลองเขียนเองก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยค่ะ โอเคค่ะ สมมุติว่าทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่นุ่นจะเฉลยให้ทุกคนดูค่ะ ทา รือ ก็เป็น ทำยังไงเอ่ย ทา เสร็จแล้วดูสระค่ะ สระเป็นสระอาใส่อาร์ตลงไป แล้วก็เพิ่มรีข้างหน้านะคะ แล้วก็ใส่อโย ลองออกเสียงตามด้วยก็ได้นะคะ ทาลัสซอยโอ ทาลัสซอยโอ ต่อไปค่ะ พา แล้วก็รีรออยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วน้องๆก็ใส่อาร์ตบวกกับข้างหน้าค่ะ พาลัสซอยโอ พาลัสซอยโอ ต่อไปค่ะ โมรือตา โมรือตานะคะ น้องๆก็จะเหลือเป็น โม แล้วก็รีรอรอค้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่อาร์ต double รีเข้าไป 몰랐어요 สุดท้ายอ่ะขอขยับมาตรงนี้นะคะ ป้ารือตาค่ะ น้องๆก็ป้า แล้วก็รีรออยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วดูแล้วเป็นสระอาอ้ออย่าลืมตัดอือออกไปด้วยนะคะ ห้ามลืมนะ ใส่อาร์ต double รีแล้วก็อโย 빨랐어요ค่ะเอ่อครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ห่างหายไปนาน โอเค เอาละค่ะ เราก็ได้ฝึกผันนะคะ การใช้ลือกับไวยากรณ์ อาโย อโย แล้วก็ไวยากรณ์ ออส อาร์ต ที่เป็นรูปอดีตไปแล้ว หลายๆคนก็มีคำถามนะคะว่า แล้วไวยากรณ์ไหนบ้างที่เราจะต้องใช้วิธีการผันแบบนี้ ก่อนอื่นเลยพี่นุ่นมีเทคนิคมาบอกน้องๆค่ะ สำหรับไวยากรณ์หลายๆตัวที่เป็นไวยากรณ์หัวดื้อหรือว่าต้องผันแบบนอกกฎนะคะ มีหลักคิดแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นน้องๆดูฝั่งขวามือนะคะ น้องๆจะเห็นไวยากรณ์เช่นโค ชิมาน เค นึน ทา โทโรก พวกนี้นะคะเป็นไวยากรณ์ที่เปอขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเห็นไหมคะ คือ ชื่อ คือ พวกนี้นะคะเป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราผันเนี่ยจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ ไวยากรณ์ในเซตที่สองที่น้องๆเห็นอย่างเช่น อาโย อโย อาซอ อซอ อาร์ต ออต แบบนี้ค่ะ น้องๆจะเห็นว่าเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ หรือว่าเราเรียกว่าไวยากรณ์ที่ขึ้นต้นด้วยสระ พวกนี้ล่ะค่ะที่เวลาเราผันเราก็จะต้องมาเรียนรู้กฎเหล่านี้ ส่วนไวยากรณ์ส่วนที่สามที่เป็นอือนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร สุดท้ายนะคะ พี่นุ่นมีประโยคตัวอย่างมาให้น้องๆลองอ่านนะคะ แล้วลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันค่ะ อันแรกค่ะ 노래를 불러요 เห็นไหมคะ เพราะว่าเขาจะต้องไปเจอกับ อาโย อโย นั่นเอง ต่อไปค่ะ 머리를 잘랐어요 잘랐어요 ก็ไปเจอพี่ออสกับพี่อาร์ต เห็นไหมคะ ไวยากรณ์ในเซตที่สองเมื่อสักครู่นี้ ประโยคที่สามค่ะ 하늘 색깔이 달랐어요 달랐어요 อันนี้ก็เป็นพี่ออสพี่อาร์ต เราจึงเห็นได้ว่ามีการ double รีอึลลงไปเห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ 이 약을 잘 바르세요 바르세요 ตรงนี้เห็นไหมคะ เราจะไม่มีการใส่รีลงไป เพราะว่าเรามาเจอไวยากรณ์ที่เป็นพยัญชนะนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ 한국말을 잘 몰라요 잘 몰라요 몰라요 ไปเจอไวยากรณ์ อา อ แบบนี้ก็ต้องผันตามที่เราได้เรียนรู้ไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ 택시가 빠르지만 비싸요 빠르지만 เห็นไหมคะ เจอไวยากรณ์ที่เป็นพยัญชนะ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องเอ่อผันแบบที่เราเรียนในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับใครที่ได้เรียนรู้การผันแบบไม่เป็นไปตามกฎนะคะสำหรับ verb หรือ adjective ที่ลงท้ายไปด้วยลือ ลองค่อยๆดูนะคะ แล้วก็ฝึกตามวิดีโอของพี่นุ่นค่ะ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง SEOUL HI ของเราด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน 안녕히 계세요 สวัสดีค่ะ